ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับ ที่เหตุแห่งธรรมนั้น ก็สวัสดีญาติมิตรสหายธรรมนะผู้ร่วมทุกข์ในวัฏสงสาร ก็สำหรับคลิปนี้ขออธิบายขยายความนิดนึงนะในธรรมบทที่แล้วนะที่ได้แสดง เนื้อหา ข้อความว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้นแล้วก็กล่าวอ้าง ท่านพระอัครสาวกท่านพระสารีบุตรนั้นแล้วก็กล่าวแสดงธรรม ยกเข้าไปในปฏิจจสมุปบาท ก็ฟังให้เกิดประโยชน์นะฟังให้เกิดประโยชน์ต่อดวงตาเห็นธรรม ฟังแล้วก็พิจารณาเนื้อความนั้นเข้าไปในปฏิจจสมุปบาทท่านจะได้ประโยชน์ แต่ถ้าฟังแล้วเกิดมิจฉาทิฏฐิจะไม่ได้อะไรเลยนะจะได้แต่ความเห็นผิดว่า เราอวดอุตริมนุษยธรรมหรือเปล่า กล่าวอ้างพระอัครสาวก นะ ก็ขอชี้แจงอย่างนี้นะสภาวธรรมในขณะนั้นที่แสดงเนี่ย ก็กำหนดตาม ท่านพระอัครสาวกก็ระลึกถึงท่านคิดถึงท่านพระพระสารีบุตรก็คิดถึงประวัติที่ได้ฟังมาอย่างนั้นแล้วก็กำหนด กำหนดเป็นอารมณ์ตามท่านว่าท่านเรื่องราวเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นท่านไปฟังพระอัสสชิอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นท่านฟังแล้วท่านก็เห็นสภาวะธรรมอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ก็ เวลาแสดงธรรมท่านยกลงในปฏิจจสมุปบาทท่านกล่าวอย่างนั้นอย่างนั้นก็เห็นไปตามนั้นแล้วก็โพล่งขึ้นมาเหมือนพลุแตกที่ ที่ ไม่รู้ว่ามันมัน ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงเนาะ ก็แล้วก็แสดงไปตามนั้น ก็คืออย่างนี้นะถ้าถ้าเรื่องนี้เราแต่งขึ้นมาเองได้เนี่ยคนที่เขาเรียนพระธรรมคำสอนมารู้มากทรงพระไตรปิฎกก็มีเยอะแยะ ไม่มีใครกล่าวไม่มีใครแต่ง แบบนี้ขึ้นมา กล่าว ไม่มีนะคราวนี้ในความไม่มีนี่แหละคือ คือเมื่อเราแสดงขึ้นมาเนี่ยเออคนก็เออจริงเนาะยกไปในปฏิจจสมุปบาทก็เป็นอย่างนี้ก็ถูกแล้ว ถามว่าเราแต่งเองไหมเราเราไม่ไม่อาจนะไม่บังอาจว่าคิดว่าแต่งเองได้เพราะว่า ปัญญาไม่ถึงเนาะ ไม่มีความรู้ความสามารถที่จะไปแต่งไปเรียบเรียงขึ้นมาเป็นคำแสดงอย่างที่กล่าวมาได้ไม่ไม่รู้ว่าไม่มีปัญญาพอที่จะแต่งขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นในร้อยหลายหลายสิบหลายร้อยล้านคนที่เคยเรียนมาเคยรู้มาก ก็ไม่มีปัญญาที่จะแต่งได้อย่างอย่างนี้เช่นเดียวกันไม่เคยมีใครแต่งอย่างนี้ได้ คราวนี้เมื่อไม่มีปัญญาแต่งเองได้ ก็ต้องกล่าวอ้างว่าไปฟังไปกำหนดตามท่านมา ถึงได้สภาวะธรรมนั้นขึ้นมาแสดงก็ไปกำหนดระลึกถึงท่านก็ ระลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เห็นโพร่งขึ้นมาเป็นแบบนั้นก็พูดไปตามนั้น ก็เลยกล่าวว่า ระลึกถึงท่าน เนาะระลึกถึงท่านแล้วก็ได้ธรรมนั้นมาก็พูดไปตามนั้น ก็จะมีเพื่อนบางคนที่ เห็นว่าเป็น เป็นอุตริมนุษยธรรม เรากล่าวอ้างข้อธรรมเนี่ยเป็นอุตริเป็นปาราชิกก็ปรับอาบัติหนัก หรือถ้าอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นอาบัติ ปาจิตตีหรืออะไรนี่แหละในในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั้นก็ปรับอาบัติเช่นเดียวกันทั้งจะจริงหรือไม่จริงก็ปรับเป็นอาบัติได้หมด ก็เป็นเรื่องที่น่าหวาดเสียวเนาะน่าหวาดเสียวสำหรับเราเองผู้แสดงธรรมก็ก็น่าหวาดเสียว ยิ่งถ้าเรา เป็น มีสมมุติเป็นพระเป็นภิกษุนี่ ก็เข้าข่ายอาจจะต้อง ติดอาบัติ ร้ายแรงด้วย ดังนั้นในการที่เราเป็นคฤหัสถ์เนี่ย มีศีลห้าประกอบกันอยู่เป็นศีลของคฤหัสถ์ การปรับอาบัตินั้น ไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำได้เนาะ จะมากล่าวว่าเราเป็นปาราชิกไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีศีลอย่างภิกษุเนาะจะได้จะมาปรับอาบัติ โอเคไหม ใครที่จะกล่าวว่าเราเป็นปาราชิกนี่ก็เรามีศีลห้าเนาะปาราชิกไม่ได้สิมีศีลห้าจะปาราชิกได้ยังไง จะไปปาจิตตีได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้บวชเป็นพระนะเราแสดงธรรมแบบคฤหัสถ์นะ แล้วก็สภาวธรรมนี่ก็ ไม่เห็นประโยชน์เลยหรือในการฟังนะถามนะถามถามหน่อยว่าไม่เห็นประโยชน์เลยหรือในการพิจารณาปฏิจจสมุปบาทนั้น ไม่เห็นประโยชน์เลยหรือในการยกเอาธรรมใดธรรมธรรม ธรรมใดอันเป็นเหตุอันเป็นผลขึ้นมาแสดง ลงในปฏิจจสมุปบาทท่านเคยฟังใครกล่าวที่ไหนบ้างในโลกนี้ท่านเคย ฟังใคร ครูบาอาจารย์ท่านใดกล่าวสอนท่านลักษณะนี้บ้าง ไม่มี นะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ฐานะที่เราจะแต่งขึ้นมาเองได้ เราไม่มีปัญญาพอแม้แต่ ผู้ทรง ผู้ที่เรียนมามาก ก็ยังไม่มีนะไม่มีใครที่มีปัญญามากพอที่จะแต่งขึ้นมาได้เนื้อความนี้ เราเองก็กำหนดตามท่านนะก็เลยแสดงไปตามนั้นที่กำหนดตามก็เลยกล่าวอ้างท่านไป เพราะว่า กำหนดตามท่านน่ะ จะไปกล่าว อ้างหาใครคนอื่นไม่มีไม่ได้ ก็นะขอ ขอเถอะอย่ามาปรับอาบัติปาราชิกเราเลยนะเราไม่ใช่ภิกษุ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ควรจะมองเห็นประโยชน์มากกว่าเห็นโทษ ควรจะกำหนดตามสภาวะธรรมนั้นๆให้กระจ่างแจ้งลงไป ในปฏิจจสมุปบาทเพื่อ ทำดวงตาให้เกิดนั้นเหมาะ เหมาะกับพวกเราทุกคนนะอย่าสงสัย วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยเนี่ย เป็นเครื่องกั้น ในความเข้าถึง พระสัทธรรมนั้นๆก็วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยมีสองอย่างนะมีใครพวกเรากำหนดกันหรือยังก็ไม่รู้นะ แต่เรากำหนดรู้แล้วว่าวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยนั้นมีสองอย่าง ก็คือหนึ่งปฏิรูปกะ ความสงสัยเทียม เรียกว่าวิจิกิจฉาเทียม วิจิกิจฉา นี่เรียกว่าเป็นปฏิรูปกะ ข้อที่สองก็คือวิจิกิจฉาแท้ คือความสงสัยตัวนี้มีสองลักษณะตัวตัวนี้เป็นวิจิกิจฉาแท้คือวิจิกิจฉาแปดหรือวิจิกิจฉาสิบหก แล้วแต่สภาวะธรรมนั้นๆที่จะยกขึ้นมาอธิบาย ก็ใครที่ยังไม่ได้กำหนดก็รอฟังอีกทีนะเดี๋ยวโอกาสต่อไปจะแสดงวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยให้ฟัง เพื่อพวกเราจะได้ก้าวข้ามกำหนดสภาวะแห่งวิจิกิจฉาได้อย่างถูกต้อง ก็สำหรับ คลิปนี้นะมาพูดสั้นๆเนาะ ว่า ว่าธรรมที่ได้นั้นได้มาอย่างไงเนาะไม่รู้ที่มาหรอกมันมันโพร่งขึ้นมาเฉยๆแล้วก็แสดงไปตามนั้น คิดไม่ได้คิดเองเนาะเพราะว่าไม่เก่งพอเนาะไม่มีปัญญาฉลาดปราดเปรื่อง พอที่จะไปคิดเองได้แต่งเองได้ แต่ในโอกาสต่อไปข้อธรรมบทนี้นะ จะมีคนนำไปเรียบเรียงใหม่ แล้วก็มีคนอ่านที่สำเนียงที่เสียงเขาไพเราะเนี่ยเขาก็จะ แสดงต่อ แล้วก็จะเป็นที่กว้างขวางมากขึ้นมากกว่าเราพูดคนเดียวเนาะโอกาสหน้าเดี๋ยวมันจะมี จะต้องมีคนนำไปเรียบเรียงใหม่แล้วก็ ทำคลิปออกมาใหม่เป็นสำเนียงที่ไพเราะเสนาะหูเสียงที่ฟังแล้วรื่นหู ฟังแล้วได้ใจความดีกว่าที่เราแสดงเพราะว่าเรา ไม่มีตำรากำหนดเองแล้วก็แสดงไปตามนั้นไม่เคยมี ไม่เคยมีตำราไม่ว่าจะแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแสดง ปฏิจจสมุปบาทหรือแสดงธรรมบทใดก็แล้วแต่ไม่เคยอ่านไม่เคยเอาตำรามากาง แล้วก็ไม่เคยตัดต่อคลิปว่า ตรงนั้นไม่ดีออกตรงนี้เอาเอาแต่ตรงนั้นอะไรไม่มีทำไม่เป็นด้วยตัดต่อคลิปไม่เป็น ก็คือแสดงได้ยังไงก็ อัปโหลดไปตามนั้น ทำไม่เป็นเนาะขอโทษที ก็บางครั้งก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ แล้วแต่พวกท่านนะแล้วแต่พวกเราจะพิจารณากันไป โอเคเดี๋ยววันนี้ ทำงานต่อก่อนนะวันนี้หยุดขายของหนึ่งวันเนาะ ก็ มามา มาแสดง สภาวะธรรมที่ได้กำหนดไว้ให้ฟังเนาะว่าได้มาโพล่งมาเฉยๆไม่ไม่รู้ว่ามายังไงโอเคขอบคุณครับ